เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไว้แล้วนะครับผม ไว้วิ่ง เอ้ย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  ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผมกับไม้ข้างหลังผมนะครับ ไม้น้ำขึ้นครับผม ไม้ลับครับ ทั้งผมเป็นฝ่ายนะครับผม หาใส่เบ็ดเงี้ยเขียดที่เก่าครับผมพี่น้องเลย นี่ครับหอดหมอหอดสั่งมาพร้อมครับ สอบปุ๋ยซีนอนสาด ผมไม่ใส่ไปนี่นะครับผม เป็นละ โอเคครับเดี๋ยวมานั่งลุ้นกันนะครับผมว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชม ไปลุ้นเบ็ดกันครับผมพยายามเบ็ดกันนะครับ ว่าหลังนี้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า หลังแรกนะครับผม เดี๋ยวขึ้นหมูพานี่ครับผม ดำหัวดำคือมือนะครับ อังคืออังคือดิผมพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับผมลุ้นกันครับ ลุ้นกันนะครับผมครับ ไอ้ดำคือมือนะครับ แรงผม ช่อนใจผมช่อนใจ เดี๋ยวไป ไปเบิ้งกันน้ำกันทั้งโคกครับผม ไปดูข้างบนครับไอ้ ช่อนใหญ่ผมไอ้ไซโลครับ ตัวไซโลบนเรือผมโลปลายครับเนี่ย แนวแขนครับผมนะเดี๋ยวผมเทียบเลยเดี๋ยวผมเทียบแขนให้เบิ้งนะครับ โอ้แนวแขนครับผมมือ หัวดำปึดเลย โอเคผมมาแล้วครับเก็บครับผมเก็บครับ ไปครับผมไปดูเบ็ดหลังต่อไปครับผม ยามเบ็ดแล้วนะจ๊ะ โอ้ที่ นี่ครับผม มีอาการนะจ๊ะหลังนี้ ถูกปลาครับผมถูกปลาครับ ปลาช่อนครับผมปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับผม เชี่ยนี่เหนียวครับ อืมขึ้นมาไงผม ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ รุ่นป่นครับผมรุ่น ตำน้ำพริกครับรุ่นตำน้ำพริก ดึงก่อน ดึงเชือกก่อน รุ่นตำน้ำพริกครับผม ไม่เป็นขาดเลยเอาไปทักเลยเลย โอเคผมเก็บนะครับนี่ครับผม นี่ เก็บครับ ยามเป็นหลังต่อไปผม หลังนี้มีอาการครับผม โอ้โดนแล้วครับผมช่อนลายครับเห็นไหม เห็นตัวไหม นะครับช่อนลาย ขึ้นมาครับผม นี่ช่อนลาย ช่อนลายครับผม เก็บนะครับ เปรียวผมกำลัง เอ้ยมันนี่เพราะไอ้ต้มนะครับนี่ขัวปลาคอแบบไม่น้ำครับผม
ชิมก่อน
ขัวใส่เครื่องแกงครับ
ถ้าพี่ดีป่ะ
เอาทัพพี่พร้อมปะ
เอาเอา
ขัวปลาคอใส่เครื่องแกงผมสิมึง นี่ครับผมหมดรักเสาลายครับเนี่ยไม้หลักเสาลาย มาแล้วครับ หลักเสาลาย เคลื่อนครับผมเคลื่อน เครื่องเคลื่อนนะครับเนี่ย ไอ้ของไฟแบบนี้เลย
เกลือเดี๋ยววะ เกลือวะ
เดี๋ยวนี่มันมัน
โอ้เดี๋ยวกูจำไม่ได้วะ
ขอปลากินเขา น้ำปลามาน้ำให้น้ำปลาไป
วะเดี๋ยวจวด
น้ำอย่างเดียว กินขอผม
บ่เดี๋ยวเงินมาดิไปข้ามหมดเลย
ดูข้ามหมอนะครับมาบรรยากาศสิ
โอ้ยเฮีย
ไม่เกี่ยวเงี้ย สัปดาห์กันเลย
แบบด่ากูอะ
โอ้ยบาด เสียบ ครับผมบรรยากาศตรงนั่งสินะครับ
อู้บอก
จวด กินเขาเลยพอพี่น้องเลย ต้มปลาครับผมต้มปลาสดๆเลยครับ เออมันต้มปลายังขัวปลา
ของฟัน
ขัวแบบไม่น้ำสมัยเดียว
งกูมีอยู่ นี่นี่อันนี้
เดี๋ยวจำจำมัน
เอ้ยจำนะ
จำมันเพิ่นจะเที่ยวทางกันนะครับพอพี่น้องเลย